หิวข้าวแล้ว กินนมไปแล้วกล่องหนึ่ง เดี๋ยวกินข้าวอีกเปลืองชิบหาย เอาไปปล่อยวัดดีกว่า เรื่องหาเมียให้อย่าเพิ่งคิด ตอนนี้จะหา กระดูกหาให้มึงกินน่ะ มันรู้ไหมมันใช้เงินเยอะขนาดไหน กระดูกหมาน่ะ เอ้ยกระดูกหมู เอาให้หมาน้อยกินน่ะ มันต้องใช้เงินเยอะ โลหนึ่ง30 บาท โลนึงกิน3 วัน 30 บาท วันละ10 บาท เออ ถือว่าไม่แพง ถ้าโตกว่านี้นะมึง โลนึงไม่พอแล้ว นี่ ต้มกระดูกให้มัน ถ้ามีกลิ่นจะให้ได้ นี่มันได้กลิ่นมันอยู่ไม่ถูกเนี่ย หิวแล้วน้ำลายไหล อยู่ไม่ถูก นี่ กำลังต้ม ตอนนี้ความร้อนอยู่ใน แผ่นความร้อน ผสมกับความร้อนในกระดูกหมูกับน้ำ ก็ยังเดือดอยู่ครับ